ผู้ป่วยโควิด-19 ค่ะหลายคนต้องบอกว่าพอเข้าถึงการรักษาที่หายเร็วเนี่ยจึงต้องการแบบพอป่วยเนี่ยอยากจะต้องการเข้าถึงการรักษาที่หายเร็วก็เลยเลือกช่องทางออนไลน์ค่ะเป็นตัวเลือกในการอันดับแรกเลยที่
อืม ในการซื้อยา
ซื้อยา ที่เนี่ยต้องบอกว่าการซื้อยามาทานเองโดยไม่ผ่านแพทย์นะคะต้องบอกว่าเป็นความเสี่ยงแต่ว่าใครจะรู้ว่าอาการที่เราไปซื้อยามาทานเองเนี่ยมันจะ
เรื่องเสี่ยง เสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ
เสี่ยงต่อสุขภาพพันผือบางเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา การดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ได้ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ จากเดิมจ่ายยาต้านไวรัสโควิดได้เฉพาะในโรงพยาบาล ทำให้เกิดความแออัด เพราะผู้ป่วยมารวมอยู่ที่จุดเดียว แต่ปัจจุบันได้เพิ่มทางเลือกให้ร้านขายยาช่วยจ่ายยาได้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ทำให้งานบริการมีความคล่องตัวมากขึ้น ประชาชนได้รับการดูแลที่เร็วขึ้น
จริงๆแล้วเนี่ยครับยาต้านไวรัสจำเป็นสำหรับคนบางประเภท นะครับอย่างเช่นคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน 90 ขึ้นไปเป็น100 กิโลนะครับหรือ body ดัชนีมวลกาย ที่เกิน 30 นะครับโรคประจำตัวหรือว่าคนไข้ที่มีอายุเกิน 60 นะครับ พวกกลุ่มเหล่านี้ครับมีความเสี่ยงสูงที่หากว่าป่วยเป็นโควิดแล้วนะครับจะมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมากเพราะฉะนั้นการให้ยาโมโนพิราเวียกับคนไข้กลุ่มนี้มีความจำเป็น สามารถที่จะลดอัตราการตายลงมาได้เกิน 50% แล้วก็ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้สูงมากทีเดียวนะครับโมโนพิราเวียโดยเฉพาะการให้ยาภายใน 5 วันแรกของการป่วยนะครับสมมติว่าถ้าเราป่วยปุ๊บเนี่ยเราสั่งยาออนไลน์มานะครับกว่ายาจะไปถึงเรานะครับ ก็เกิน 5 วันการกินยาเกิน 5 วันไปแล้วก็ไม่บ่งชี้ถึงประสิทธิภาพ ของการรักษาให้โรคนั้นหายดีได้นะครับ
ขณะเดียวกันประชาชนส่วนใหญ่เลือกที่ความสะดวกของตนเอง จึงหาซื้อยาจากช่องทางออนไลน์ โดยไม่มีใบคำสั่งแพทย์ แต่ใครจะรู้ว่าการซื้อยาต้านโควิด -19 มาทานเองเสี่ยงต่อสุขภาพมากแค่ไหน เนื่องจากว่ายาต้านโควิดเหมาะสำหรับผู้ป่วยเฉพาะกลุ่ม หากทานเกินความจำเป็นก็เสี่ยงต่อสุขภาพ และอาจทำให้เชื้อดื้อยาจนมีผลในระยะยาว เนื่องจากเป็นยาภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินจำเป็นต้องมีแพทย์พิจารณาสั่งจ่ายเพื่อความปลอดภัย
ก็จะขอเตือนนะครับว่าการซื้อยาออนไลน์ก็มีความผิดทางกฎหมายเพราะถือว่า ยาที่เราซื้อมานั้นอาจไม่แน่ใจว่ามีตัวยาจริงหรือเปล่า หรือว่ายาที่ อยู่ในขวดนั้นเป็นยาที่หมดอายุไปแล้วก็ได้ หรือยาที่ขวดนั้นอาจจะผลิตจากสถานที่ปลอมขึ้นมาก็ได้ หรือยาที่ผลิตออกมานั้นที่เราซื้อมาออนไลน์นั้น อาจจะไม่ได้ขนาดยาที่เหมาะสมในการรักษาต่างๆเหล่านี้นะครับพระราชบัญญัติยานะครับ บ่งชี้โทษถึงคนที่ขายยากลุ่มนี้ไว้ว่าถ้าเป็นขายยาปลอมยาผิดมาตรฐานนะครับ หรือยาที่มีทะเบียนนะครับ จะต้องได้รับโทษการถึงทั้งปรับแล้วก็จำคุกตลอด อาจจะมีโทษจำคุกถึง3ปีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อยาออนไลน์นะครับ แม้ว่าเราจะ คิดว่าเราเข้าถึงยาแล้วก็เชื่อว่า ยาที่เราซื้อมาอาจจะไม่ใช่ยาที่ได้มาตรฐานนะครับ แต่ก็ต้องคิดถึงว่า เราจะแน่ใจนะครับว่ายาที่เราซื้อมานั้นนะครับ เป็นยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีตัวยาจริงหรือเปล่า
แต่ทั้งนี้หากรัฐบาลหรือคณะกรรมการอาหารและยาพิจารณาอนุญาตให้เภสัชกรสามารถจ่ายยาได้โดยไม่จำเป็นต้องมีใบคำสั่งแพทย์นับว่าเป็นผลดีที่จะเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนในการเข้าถึงการรับยาได้มากที่สุด เพื่อลดอัตราการเจ็บและอัตราการเสียชีวิตเพราะเชื่อมั่นว่าบุคลากรทางการแพทย์มีจรรยาบรรณในระบบสาธารณสุขของไทยซึ่งจะมีการพิจารณาเกณฑ์การจ่ายยาตามอาการอย่างรอบคอบ
ค่ะไม่ดีนะคะ ไม่ดี <laughs> ไม่สนับสนุนนะคะตรงนั้น คือ ถ้ามาที่เภสัชน่ะคือเขาร้านหมออยู่แล้วใช่ไหมเขาเราก็ได้คุยถามเขาอะไรยังไงคือสนิทกว่าไง คือได้คุยเปิดอกกันนะ แต่บางทีเราไปโรงพยาบาลน่ะมันก็ดีแหละส่วนหนึ่งนะแต่ว่า คือบางทีเรามันอึดอัดน่ะบางทีเขาก็เน้นถามยังไงแบบคือเราก็ มีปัญหาทางร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมสุขภาพจิตอยู่แล้วใช่ไหมไป เค้นเรามากๆเราก็ตอบไม่ถูกไง
ยาต้านโควิดไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านแต่เป็นยาเฉพาะซึ่งแต่ละบุคคลควรได้รับการพิจารณากลั่นกรองอีกชั้นหนึ่งจากแพทย์ก่อนเพราะผลข้างเคียงที่ตามมาอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพดังนั้นผู้ป่วยโควิด -19 ห้ามซื้อยาต้านโควิดผ่านช่องทางออนไลน์ควรหาซื้อยาตามสถานพยาบาลหรือร้านขายยาที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำการรับประทานเพื่อให้การรักษาโควิด -19 มีความปลอดภัยสูงสุดอัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพปิยดาชยานัยทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัด songkhla